โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาว orasa numongkut ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์พร้อมด้วยคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มุ่งพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยยึดความสามารถของผู้เรียนเป็นหลัก เน้นพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า โดยการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ถึงปัญหา และเสนอแนวทางการแก้ไขที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ได้ดำเนินงานตามนโยบาย Learn at Home เรียนรู้ที่บ้าน สานต่อที่โรงเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ทางโรงเรียนได้มุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการผลิตสื่อการสอนต่างๆ ที่ช่วยเสริมสร้างความสนุกสนาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น อาทิ เกมคาฮูท วงล้อมหัศจรรย์ บัตรคำหรรษา กระดานสร้างประโยค ปริศนาแทนแกรม และบิงโกมหาสนุก นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังได้มีการจัดอบรมปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรครู และบุคลากรทางการศึกษา ในเรื่องการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Microsoft PowerPoint และโปรแกรมสำเร็จรูป โอ บี เอส เพื่อนำไปผลิตสื่อและจัดการเรียนการสอนตามนโยบายที่กำหนด ตลอดจนมีการเผยแพร่สื่อการสอนผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ สอง เว็บไซต์คลังสื่อโรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ สาม ช่อง YouTube โรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ และ สี่ ช่อง YouTube ของบุคลากรครูโรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ เมื่อดำเนินการจัดการเรียนการสอนแล้ว ทางโรงเรียนได้มีการติดตามและประเมินผลงานของนักเรียน ผ่านช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ หรือการนำแบบฝึกทักษะมาส่งที่โรงเรียน โดยการเว้นระยะห่างตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ นางสาว orasa numongkut ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่รัตนเจดีย์ได้มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของคณะครูเดือนละหนึ่งครั้งเป็นประจำ เพื่อติดตามการทำงานและให้กำลังใจแก่คณะครู จากการดำเนินงานพบว่า นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตามจุดประสงค์ของแต่ละรายวิชา สามารถคิดวิเคราะห์ อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ผ่านการร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู นักเรียนและผู้ปกครองเพราะโรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้